โอ้ย โดนครับ โดนแล้ว ดูใช้ครับ ดูใช้ โอเค โอเค ใช้ครับ ใช้ ใส่ถุงครับ ใส่ถุง โอ้ ล้มทางเรือไปแล้วบัดนี้ ไปครับบัดนี้ ไปหมายใหม่ครับ หมายหม่องใดมีปลาครับเนาะ จะติดเครื่องไปก่อนครับบัดนี้ ครับ พุ้นละติดเครื่องขับเรือไปพุ้นแล้วครับ ขับเรือไปหาเบิ่งหมายที่เป็นกระสูบ พุ้นหมายพุ้นครับ หมายไกลๆ พุ้นนะ พุ้นเลยครับพุ้น เลาะๆ ป่ายางครับเนาะ เลาะๆ สวนยางพุ้นนะ หมายเลาะๆ เลาะแถวภูเขาครับเนาะ หม่องภูเขากะ มันเป็นก้อนหินครับ เดี๋ยวถ้าบ่ค่ำผมก็จะไปเบิ่งอยู่ครับเนาะ ไปนี่ก่อน เดี๋ยวผมจะจอดเรือมันนี่ครับเนาะหมายทางหน้านี่ครับนี่ ใกล้จะฮอดแล้วครับใกล้ถึงแล้ว เนี่ยมานี่ เดี๋ยวจะรอบเบิ่งหมองนี้ก่อนครับบ้าน จะลองดู หมองนี่ครับหมองนี่ นี่ที่เป็นตอไม้ครับนี่ พุ่นครับ พุ่นกระสูบขึ้น พุ่นขึ้นเป็นหมู่เลย บ่ฮู้ว่าจะกัดเหยื่อบ่ กระสูบจุดครับซุมนี่ นี่โอ้ย เอ้ยนี่ใส่ โอ้ยกระสูบจุดครับนี่ เบิ่งใส่ครับเบิ่งใส่ เอาใส่ถุงครับเอาใส่ถุงก่อน ถุงผ้าแยงเขียว สะสมไว้ เดี๋ยวก็ได้เพิ่ม หลายแต้ม ตึกตึก อะไรกันล่ะ นั่น โอ้ย โดนแล้วโดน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  โอ้มันอยู่ใน แหน ใส่กำลังสวยเลยครับ เอ้ย โอ้ ดิ้นนะบ้าเนี่ย เฮ้ย โอ้ โดนแล้วครับ โดน <laughs> โดนดิ โอ้ย ดูใช้ โอ้ ใช้เล็ก ใช้เล็ก ใช้จิ๋ว โอ้โห กระสูบจุดครับ จุด จุด โอ้ย มาโดนแล้ว มาโดน โดนแล้ว กัด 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 โอ้ย โอ้ย ไซส์สวยๆ ครับ ไซส์สวยๆ เป็นยังไงครับ แอคชั่น คันเบ็ดครับ แอคชั่นดี โอ้โห ไงครับ คันเบ็ดครับ โป่งครับว่าครับ อุ้ย อู้ มันอยู่หลังกล้องครับ ปลาสูด <laughs> พุ่นปลาสูด ผม พุ่นไหมครับ มันอยู่ทางหลังกล้องพุ่นนะ ผมตีเบ็ดไปทางพุ่น ตีเหยื่อทางพุ่นครับ นี่เห็นไง ถืกแล้วครับบัดนี้ นั่น โอ้ย มันอยู่ทางหลังตัวนี้ หลังกล้องพุ่นนะ ครับอุ้ยพี่ เอาโอเคเลยครับ คำครับส่วนคำเนี่ยมาแรง ส่วนคำเนี่ยมาแรงครับ เอาครับบัดนี้คำแล้วมืดแล้ว เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนครับ พลละครับคลิปหน้าพลละ มือไม่คลิปหน้าพลละครับ จัง ทะลุกันอีกครับเนาะ